สามตอบได้ค่ะ
คริสตินกุลสตรีเมชอสกี้ค่ะ
อุ้ย
ถูกปะ
ถูก
เฮ้ย
ว้า
ตะโกนขนาดนั้นในไอจีอ่ะ
โอเค
นั่นก็คือ
ดีดี
Thaigl จะแมสได้ยัง
ค่ะเมธการอเนกธนสุวรรณค่ะเป็นจัตวาค่ะ
สวัสดีค่ะคริสติน กุลสตรีมิชาสกี้นะคะเป็นพี่โฟค่ะ
สวัสดีค่ะโฟ ค่ะ
แค่นี้เหรอ
ก็ดูเป็นพี่คริสติน อ่ะถ้าเป็นเมีย แนะนำเมียหน่อย
สวัสดีค่ะเมย์ค่ะรับบทเป็นจัตวานะคะมุ
เสียง
ต่ายเอาเหรอ ก็เสียงเธอเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะประมาณนั้น
ต่อไปนะคะอยากเริ่มด้วยการวัดความสนิทของทั้งสองคนค่ะ มีเกมมาให้เล่นชื่อเกมว่าเรารักกันหรือฉันคิดไปเอง ซึ่งเกมนี้นะคะเราจะถามคำถามขึ้นมาแล้วให้ทั้งสองคนเนี่ยตอบพร้อมกันทั้งหมด10คำถาม
โอเค
ถ้าใครตอบผิดเยอะกว่าจะต้องโดนลงโทษโอเคพร้อมไหมคะ
จินดาอ๋อยัง
ไปค่ะยัง
ยังยังยัง คำถามที่หนึ่งค่ะ ชื่อนามสกุลของพี่คริสตินค่ะหนึ่งสองสามตอบได้ค่ะ
คริสตินกุลสตรีเมชอสกี้ค่ะ
เย้
อุ้ย
ถูกปะ
ถูก
เฮ้ย โอเค
ไม่บอกยังไม่ได้ไง
เอาแล้ว ชื่อนามสกุลจริงของน้องเมย์ค่ะ ตอบค่ะ
นับ
หนึ่งสองสามตอบ
ตอบไม่ได้
โอ้ยเสียใจอ่ะโอเค
ค่ะ
อะไรเมอะไรก็ไม่รู
-1 -1
้ เมฉันก็จำเมมุต่ายไง
จบจบ
น้องเมย์เฉลยนะคะ
ชื่อเมธการอเนกธนสุวรรณค่ะชื่ออะไร
เมธาการอเนกธนสุวรรณ
ถูกต้องค่ะ
เมธาการอเนกธนสุวรรณค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาฉันก็ได้คะแนน
เอาได้ไหม
สิ่งที่พี่คริสตินชอบมากที่สุดหนึ่งสองสามตอบค่ะ
แมวค่ะ
รถเมย์
ดีดี
แมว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 
อ๋อ
โอเค
โอเคถูกเนาะเอาเมื่อกี้ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเมื่อกี้พูดอะไรไม่ได้ยิน คำถามต่อไปค่ะ สิ่งที่น้องเมย์ชอบมากที่สุดหนึ่งสองสาม
หมาตัวใหญ่
หมา
ให้ไหม
ค่ะค่ะให้ได้ค่ะก็ถูกต้องนะถูกต้องกว่าที่หนูตอย
ต้องเป็นหมาตัวใหญ่ด้วย
ใช่หมาตัวใหญ่ค่ะ
เอาคำต่อไปค่ะ สีโปรด ของพี่คิดค่ะหนึ่งสองสามตอบค่ะ
สีเขียว
เขียว
ว้า
ตะโกนขนาดนั้นในไอจีอ่ะ
เออ
ของหวานที่น้องเมย์ชอบค่ะ หนึ่งสองสามตอบค่ะ
เค้ก
อ้าว
แปว
ฉันอยากขนมกรุบกรอบ
ก็ถูกแต่ไม่ใช่ของหวานไง
ก็ขนมกรุบกรอบมันก็มีหวานป่ะแม่ โอเคอ่ะฉันผิดฉันผิดฉันผิดโอเคโอเคคริสตินผิดจ้า
เค้ก เค้กโอเค
ผักที่พี่คริสตินไม่ชอบ
จะรู้นะ
หนึ่งสองสาม
มาละ เพราะมันขมไหมว่ามันขมสุดอะฉันก็ว่า โอเค
แสดงว่ารู้จริงนะเนี่ย โอเค
ก็บอกแล้วว่าสนิทกันจริง
เออ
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 หยิกหยิกหลังกันอยู่หรือเปล่า
ขิงทำไมไม่ขิงทำไม
แต่เธอตอบผิดเยอะกว่า
คำถามต่อไปนะคะ อาหารที่น้องเมย์ชอบมากที่สุดค่ะหนึ่งสองสาม
จินดา
จินดา
ขอบคุณนะที่ตอบได้
เย้
ค่ะ
คำถามข้อต่อไปค่ะชื่อแมวของพี่คริสหนึ่งสองสาม
พี่กุลค่ะ
พี่กุล
เย้
มีน้อง
ข้อสุดท้ายนะคะสีโปรดของน้องเมย์ค่ะ หนึ่งสองสาม
ชมพูเออเก่ง
ชมพู ต้องตอบบ้างได้ไหม
เป็นอย่างนี้ขอบคุณค่ะ
เย้ ก็คือเรียกว่ารู้ใจกันมากๆแต่ว่าก็ต้องมีคนที่พ่ายแพ้ในเกมนี้นะคะ
ฉัน
ก็ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าใครจะพ่ายแพ้
นั่นก็คือ
ในเกมนี้
ค่ะก็น้องเมย์อ๋อคนที่แพ้ใช่ไหมน้องเอาพี่คริสค่ะ
คนนี้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ได้สาม
พี่คิดค่ะ
เล่นอะไร
แพ้
น้องเมย์ได้
อ่ะ
แพ้
ห้า
อ๋อโอเค
สามเอง
เออก็ตอบผิดอ่ะ
คนละห้าข้อไงก็คือน้องเมย์ตอบถูกหมดเลย
อ่ะเห็นปะ
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นบทลงโทษสำหรับผู้แพ้นะคะพี่คริสติน เดี๋ยว
ว่าน้องเมย์เลือก
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะให้มันเลือกก็ได้
อ่ะอันไหนดี อ่ะ
อาจจะ
อันนี้แล้วกัน
โอเค
เล่นมุกเสี่ยวหนึ่งมุก
โอ้
ยากมาก
ว้าวแซวแม่ บทลงโทษเล่นมุกเสี่ยวหนึ่งมุก
มา
เล่นกับเธอ
ขอแบบเสี่ยวสุดๆที่สุด
ใส่แว่นก่อน เหนื่อยไหมเข้ามาวิ่งในหัวใจเราทุกวันเลย
เหนื่อยไหมเข้ามาวิ่งในหัวใจเราทุกวันเลย
โอ้ โอเค
เสี่ยวพอไหม
ของจริงของจริงโอเค
ตัวตึง คำถามจากแฟนๆที่ส่งเข้ามาทางเพจ Thai GL ถ้าเป็นคริสตินให้จะให้ทิวลิป
ทำไมอ่ะ
มันเหมาะกับเธอ
อืม ก็พูดมาเลยว่าชอบแบบไม่ต้องมาเอออาอะไรแบบเนี้ยแบบพูดมาเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบ จะแบบจะ take time ทำไมก็พูดออกมาเลยอยากได้ยินอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอา อะไร สาวแตกแล้ว คำถามโดยคุณ กูลากูลาลาลา คือใครฉันเอง ชอบพี่โฟไหมคะ